อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ วันนี้ผมจะนำเสนอวิธีการทำ Photoshop หัวข้อข้อความแสงนีออนนะครับ ขั้นแรกเอาให้เราสร้าง layer ขึ้นมาหนึ่ง layer นะครับ ขนาดใดก็ได้นะครับ ให้ background เป็นสีดำนะครับ อัน สี ให้เปลี่ยนเป็นรหัสดังนี้นะครับ เก้าสองสอง เอฟ ศูนย์ ศูนย์ นะครับ นั้นให้กดโอเคนะครับ จากนั้นไปที่ Gradient Tool นะครับ เลือกแบบ Radial นะครับ โหมดเป็นเป็น Normal นะครับ ให้ลากจากจุดศูนย์กลางลงมาครับ เพื่อให้เกิดวงกลมนะครับ นั้น Copy Layer มาหนึ่ง Layer นะครับ การกด Ctrl J นะครับ แล้วเลือกการผสมผสมสี Layer เป็น Color Color Dodge นะครับ จากนั้นลากจุดศูนย์กลางลงมานะครับ โดยเกิดวงกลม จะมีรัศมีและแสงเจิดจ้า ยิ่งขึ้นมาอีกนะครับ จากนั้นสร้าง layer ขึ้นมาหนึ่ง layer นะครับ กดที่ layer New กดไปที่ layer นะครับ กดโอเค จากนั้นให้กดปุ่ม D เพื่อ reset สีให้ให้อยู่ในค่าเริ่มต้นนะครับ จากนั้นให้เปลี่ยน จาก ดำขาวเป็นขาวดำนะครับ นั้นไปที่เมนู Filter แล้วก็ไปที่ Render นะครับ แล้วก็ Cloud นะครับ เพื่อใส่หมอกลงไปนะครับ จากนั้นให้เปลี่ยนโหมดผสมสีเป็น Overlay นะครับ ค่า Opacity เป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ จากนั้นไปที่ Filter Sketch นะครับ ก็ไปที่ Chrome นะครับ ค่า Detail เป็นสี่นะครับ Smooth เป็นเจ็ดนะครับ จากนั้นกดโอเคนะครับ จากนั้นไปที่เครื่องมือ Pen Tool นะครับ เพื่อสร้างเส้นพาขึ้นมานะครับ แบบใดก็ได้นะครับ จากนั้นสร้าง layer ขึ้นมาหนึ่ง layer นะครับ ไปที่เครื่องมือ Brush Tool นะครับ หัวแปรงเป็นสองพิกเซลนะครับ หาสี สีอะไรก็ได้นะครับ จากนั้นไปที่ Pen Tool อีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ไปคลิกขวาบนเส้น path ที่เราเพิ่งสร้างเมื่อกี้นะครับ ก็ไปที่ Stroke Path นะครับ เปลี่ยนเป็น Brush นะครับ และกดโอเคนะครับ จากนั้นกด Delete ลบเส้น path ที่เป็นส่วนเกินออกไปนะครับ นั้นไปที่ฟังก์ชันนะครับ ก็ไปที่ Drop Shadow นะครับ เป็นโหมดเปลี่ยนเป็น Color Dodge นะครับ Opacity เป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ Distance เป็น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ ศูนย์พิกเซล ไซส์ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ นั้นก็ไปที่ Outer Glow Size เปลี่ยนเป็น สิบห้า นะครับ ห้า พิกเซล เราได้กดโอเคนะครับ จากนั้นไปที่ Pen Tool อีกรอบนึงนะครับ เพื่อสร้างเส้น path ใหม่อีกรอบเส้น path ขึ้นมาใหม่นะครับ งั้นสร้าง layer ใหม่หนึ่ง layer นะครับ นั้นใส่สีเส้น path เหมือนคราวที่แล้วนะครับ ไปที่ brush ใส่สีอะไรก็ได้นะครับ หัวแบนเป็นสองพิกเซลนะครับ นั้นไปที่มือ Pen Tool อีกครั้งหนึ่งนะครับ คลิกขวาบนเส้น path ที่เราเพิ่งสร้างเมื่อกี้นะครับ ไปที่ Stroke Sub Path นะครับ เป็น brush นะครับ กดโอเคนะครับ มันยืดออกไปนะครับ จากนั้นไปที่ layer เส้น path ที่ใส่สไตล์แล้วนะครับ คือ layer ที่สามนะครับ ให้ Copy แล้วกดคลิกขวาแล้วก็ Copy Layer Style นะครับ นั้นไปใส่ไป paste เป็นลงที่ layer สีนะครับ คือ paste Layer Style นะครับ จากนั้นใช้เครื่องมือตัวสอนทีนะครับ เพื่อพิมพ์ข้อความอะไรก็ได้นะครับ ขยายหน่อยนะครับ จากนั้นคลิกขวาบน layer แค่คลิกขวาบน layer ที่สี่ก็คือ layer เส้น path นะครับ ให้คลิกขวาแล้วกด Copy Layer Style แล้วก็ไป layer สันติชนที่คือ layer ข้อความนะครับ ให้คลิกขวาแล้วก็กด Paste Layer Style นะครับ ทีนี้เราก็ได้สอนไฟนีออนเพื่อความชัดเจนนะครับ ความสวยงามนะครับ ผมขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์